เคยรู้สึกว่าการนอนหลับคือการพักผ่อนที่แท้จริงหรือเปล่าคะ และเคยได้ยินไหมคะว่าการนอนหลับคือการฟื้นฟูที่ดีที่สุดคำนี้นะคะไม่เพียงแต่บอกถึงความสำคัญของการนอนหลับ แต่ยังช่วยให้เห็นถึงคุณค่าของการพักผ่อนในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ การนอนหลับนะคะเป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการมากที่สุดในการฟื้นฟูตัวเองค่ะ หลังจากที่เราทำงานหนักมาทั้งวันนะคะ แล้วก็เจอความเครียดในชีวิตประจำวันค่ะ การนอนหลับนะคะ ช่วยให้สมองของเราได้พักผ่อนค่ะ แล้วก็ได้ซ่อมแซมเซลล์ต่างๆของร่างกาย และก็เพิ่มพลังงานให้กับเราเพื่อที่จะไปเผชิญกับวันต่อไปค่ะ การนอนหลับที่เพียงพอนะคะ ยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ แล้วก็ป้องกันโรคต่างๆได้อีกด้วยค่ะ ดังนั้นอย่ามองข้ามการนอนหลับนะคะ เพราะเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพของเราค่ะ ลองตั้งเวลานอนที่แน่นอนนะคะ แล้วก็สร้างบรรยากาศที่เหมาะสมในการนอนนะคะ อย่าลืมอุณหภูมิที่เหมาะสมด้วยค่ะ เพื่อให้เราสามารถนอนหลับพักผ่อนได้เต็มที่ ชอบคลิปนี้นะคะ กิ๊กฝากกดติดตามไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีเคล็ดลับการนอนหลับแบบมีประสิทธิภาพมาให้ฟังกันค่ะ